สวีดับและสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักสู่ผู้สุคนเด้อครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลก มื้อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดน สิพามาเบิงอีกเมืองหนึ่งครับผม มาย้ายของซอยอ้ายเพิ่นครับ พี่แซกเพิ่นมาเปิดร้านอีกร้านหนึ่งพี่น้อง พามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นจังไดบ่าวอุบลมาขนของซอยเพิ่นครับผม ครับเชิญรับชมได้เลยครับผมนำมาครับนำมา พี่น้องบรรยากาศ ไปร้านใหม่พี่ชายครับผมเพิ่นสิมาเปิดงามบ่พี่น้องเด้อล่ะ วิวสวยครับผม พูดนะบ้านเมืองเพิ่นพูดนะมีฮอดแกะพี่น้องเอ้ยพูดนะ มีฮอดแกะฮอดหยังสุดแนว
แกะเขา
เนาะพี่เนาะ
แกะเขาแหลมมา โอ้อ้วนป้อมจะดีเลยเว้ย
บรรยากาศร้านใหม่พี่ชายจะมาเปิดอีกหนึ่งสาขา ครับผมพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งบรรยากาศสวีเดนครับผม เมืองฟูดเน็ตดอลแลนด์มาที่พี่เนาะ
ตอนนั้น
สุดยอดครับผม พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บรรยากาศวิวสวยๆ ครับผม นี่แหละ มาหอดแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่ครับมาร้านใหม่พี่ชายครับมาเปิดร้านใหม่ครับพี่น้อง อยู่ นี่แหละครับเพิ่นจะมาเปิดร้านไทยอีกร้านหนึงครับ นี่แหละครับ มีร้านใหม่ได้อพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งร้านใหม่ครับนี่แหละครับ เพิ่นจะมาเปิดอีกหนึ่งสาขาว่าซั่น ไอ้เพิ่นจะมาเปิดร้านอีกครับผมเปิดร้านไทยว่าซั่นนี่เนาะโอ้สุดยอดเนาะพี่เนาะ
โอ้ต้องทำอีกเยอะนี่
โอ้ นี่แหละครับร้านใหม่ของพี่ไส้ครับเพิ่นพี่แซกเพิ่นสิมาเปิดร้านใหม่ นี่แหละครับ ร้านใหม่ฟูเน็ตดอลแลนด์ว่าซั่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศร้านใหม่เพิ่น นี่แหละครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง อีกหนึ่งสาขา เปิดร้านใหม่ครับผม นี่ ไอ้ผมถือว่าเปิดใหม่แล้วนี่แหละครับเพื่อนคนของพี่น้อง นี่แหละครับเป็น รถลากครับผมนี่ พี่น้องเลือกเบิ่งบรรยากาศครับผม วิวงามครับ ร้านใหม่ออกจากแบนดอลแลนด์นี่ก็สิ100กว่าโลครับผม นี่แหละครับเป็นรถลากครับผม มาเลยครับผม นี่ครับ มาขนของซอยเพิ่นครับ บ่าวอุบล ขนของซอยพี่แซคครับผม นี่พี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นนี่แหละครับ อันนี้เป็นร้านพิซซ่าเก่าครับ เพิ่นจะมาเปิดเป็นร้านไทยครับพี่น้อง มาเลยครับพี่ มาเลยครับ นี่ละพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นรถขนของเด้อครับนี่ มีตู้แช่ ตู้หยังเพิ่นที่มาลงร้านนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศร้าน แล้ววิวงามเด้พี่น้อง นี่ อีกเมืองหนึ่งในสวีเดน ฟูเดดดอแลนด์ ว่าซั่น บอกชื่อเมือง นี่นะครับพี่น้อง บ่าวอุบลมาขนของซอยอ้ายเพิ่น จับไปพอดี นี่แหละครับ บ่าวอุบลมาขนของซอยอ้ายชายครับ แซคครับผม เอาเลยครับลูกพี่ เอาเลยพี่ ครับผม พอแล้วพี่ พอแล้ว พอแล้ว ครับผม นี่แหละครับ แต่วันนี้พ่อจะเปิดนี่ให้ดู เออ มาคนหนึ่ง ร้านอีกหนึ่งสาขา พี่ครับ อันหน้านิดนึงครับผม ติดนี่ครับผม พอแล้วครับ นี่ มาขนตู้ครับพี่น้อง บรรยากาศร้านใหม่พี่น้อง พี่แซคครับผม เพิ่นมาเปิดอีกร้านหนึ่ง อีกเมืองหนึ่งครับผม นี่ห้องน้ำก็สวยงามเด้ ครับผม นี่ บรรยากาศร้านใหม่ พี่แซคเพิ่นมาเปิดร้านอีกร้านหนึ่งครับผม นี่นะครับ พาพี่น้องเที่ยวชมเบิ่ง นี่เด้ ลูกชายใหญ่มาซอยงานครับ
โอ้
สุดยอดเลย
ยวันนี้ลูกชายใหญ่โอ้ย
แฝงมาซอยงาน
เหนื่อยเหมือนกันในวันนี้ทำไมลูกชายใหญ่มา
<laughs> เฮ้ย
ลูกชายใหญ่แข็งแรง นักฟุตบอล
นี่เลยครับ บรรยากาศร้านใหม่ครับผม ร้านพิซซ่าเก่าเนาะพี่เนาะนี่ใช่ไหมครับ
ใช่พิซซ่า
อืม
เดี๋ยวอาจจะทำอาจอยากทำเป็นร้านซูชิไทย
นั่นบ่ครับนี่เด้ร้านลูกพี่เพิ่นสิมาเปิดร้านใหม่ครับพี่น้องนี่แหละครับ
สวัสดีครับ
นี่เห็นบ่ครับนี่
มาอุดหนุนกันนะมาเที่ยวกันนะครับนะ
มาอุดหนุนเด้อครับนี่ เมืองอะไรนะพี่เมืองนี้ครับผม
อันนี้ชื่อ Funäsdalen
นั่นฟูเนสดอแลนด์ว่าซั่น
เมืองฟูเนสดอเลน
นี่แหละครับ พี่แซกเพิ่นมาเปิดอีกร้านหนึ่ง ออกจากแวมดอแลนด์ประมาณ80โลเนาะพี่เนาะ
อ่า
นี่ครับผม
โล
บรรยากาศร้านใหม่ นี่ครับของครัวเพิ่นครับผมนี่แหละ ให้พี่ให้น้องชมครับผม นะครับเครื่องใหม่เครื่องมือครบตู้หยอกตู้เย็น นี่นะครับ เครื่องครัว ร้านอาหาร ที่สวีเดนมาสั่น นี่นะครับ เตาออกเตาอบเพิ่นครับนี่ เตาอบพิซซ่าบ่ครับนี่ พี่น้อง นี่ครับเตาอบเพิ่นบ่าวอุบล มาถ่ายให้เบิ่งครับผม นี่ จะบรรยากาศนอกร้านไปให้เบิ่งด้วยครับนี่ว่าเป็นจังได นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหน้าร้าน งามบ่พี่น้อง บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องเด้อครับผม อีกเมืองหนึ่งครับออกจากแอมดอแลนด์เมื่อกี้เบ้าวนมาซอยเพิ่นนี่ครับยกกองนี่ออกจากรถนี่80โลครับพี่น้อง นี่นะครับภูเขาสูงงามพี่น้องเอ้ย เมืองเพิ่นก็งามอยู่เด้อล่ะพี่น้อง นี่ อ้ายเพิ่นมาเปิดร้านอีกร้านหนึ่งครับผมพี่แซคครับผม ที่บ่าวอุบลพาไปเบิ่งนี่แหละครับ ออกจากแวมดอแลนด์มา80กิโล พี่น้อง บรรยากาศ มาฝากพี่ตอนน้องเด้อครับผมพี่น้อง นะครับวิว เอาวิวสวยๆงามๆ ประเทศสวีเดนมาฝากครับผม นี่ พี่แซคเพิ่น มา เฮ็ดร้านใหม่ครับผมอีกร้านหนึ่ง เป็นสาขาที่3ครับผม จากแบมดอแลนด์1สาขา แล้วก็อันเสด็จพ่ออีก1สาขาร้านนี้ร้านใหม่อีก1สาขาครับผมเป็นร้านพิซซ่าเก่าของ เข้าเจ้าครับเพิ่นสิมาขายอาหารไทยด้วยครับนี่ ผู้ใดผ่านมาก็ มาอยากกินอาหารไทยก็แวะมาเด้อครับผมฟูนเด็ดดอแลนด์มาสั่น นะครับบรรยากาศรอบๆสวยงามบ่พี่น้อง บ่าวอุบลมาถ่ายให้เบิ่งครับผมนี่ล่ะ เมืองฟูเดตดอแลนด์ว่าซั่นประเทศสวีเดนว่าซั่น นี่แหละครับผม บรรยากาศโดยรอบ นี่ดิมีฮอดมีหน่อยพี่น้องเอ้ย ดูเห็นบ่งามบ่พี่น้องบรรยากาศรอบๆครับผม เห็นบ่พี่น้อง นี่ละ บ่าวอุบลคนไกลบ้านเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องบรรยากาศ อีกเมืองหนึ่ง ของประเทศสวีเดน ก็สิไกลจากบ่าวอุบลอยู่ก็สิโอ้ประมาณ200โลประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวอุบลมาแวนดอแลนด์หาอ้ายเพิ่นเมื่อคืนนี่ก็100กว่าโลแล้วมานี่อีก80โลก็สิจากหม้องบ่าวอุบลอยู่ก็สิ200โลพุ่นล่ะพี่น้อง ครับผมนี่ล่ะพี่น้องเลยเบิ่งครับผมบรรยากาศงามบ่พี่น้อง บรรยากาศเมืองนอกสวีเดนนี่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับ มาย้ายของซอยอ้ายเพิ่นอีกเมืองหนึ่งครับผม จังได๋ก็ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มา รับชมคลิปครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลเฮ็ดคลิปต่อๆไปมาให้เบิ่งบ้านเมือง สวีเดนว่าสวยงามจังใดครับผม จังใดก็สุดท้ายขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆเด้อครับผม พบแต่ความสุขครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ